สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า นี่มินมินจะแปรงฟันให้ดู เอาแปรงฟัน อ่ะมินมินแปรงฟัน อ่ะมินมินแปรงฟันสิก็ไม่ใช่อย่างแย่งแปรงฟัน อ่ะแปรงฟัน อ่าใช่ มินมินมีฟันสี่ซี่นะคะ มินมินจะแปรงฟันให้ดู มินมินแปรงฟันก่อน อืม โอ้ต้องโชว์ ไม่ได้ <laughs> อันนี้มันเป็นแปรงผู้ใหญ่ มินมินยังใช้ไม่ได้ อันนี้ของคุณแม่ ไหนแปรงยังไง แปรงฟันยังไง ไหนแปรง แปรงให้ดูก่อน อืม ต้องหมุนหมุนหมุนด้วยนะคะ ใช่ลูก <laughs> ขอสารภาพคุณแม่เพิ่งตื่นเลยค่ะ ยังไม่ได้ล้างหน้า นี่ร่องรอยจากเมื่อคืนขอบตายังดำอยู่เลยใช่ไหมลูก โอ้ เออ อ่ะมีมีแปรงฟันให้ดูก่อน มีหมุนหมุนหมุน อืม หมุนหมุน หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุน อืม อืม อ่ะถูถูถู อืม อ๋อ เด็กๆต้องเริ่มแปรงฟันตั้งแต่ฟันซี่แรกนะคะ แต่ดูหน้าแม่หน้าแม่เหี่ยมมาก อ่ะ ดูหน้าลูก มินมินอึดอึดเสร็จแล้วตอนเก้าโมงก็จะแปรงฟันต่อเลย เป็นแบบนี้ประจำเลย อืม อืม อ่ะ เรียนแบบ คุณแม่ต้องเป็นตัวอย่างให้ลูกดู ถ้ายื่นแปรงสีฟันให้ลูกอย่างเดียวลูกก็จะไม่แปรง ต้องแปรงกับลูกด้วย นี่ อ่า เก่ง ไหนมินมินยิ้มหวานให้ดูก่อนสิคะ ไหนฟันมินมินอยู่ไหน อ้าปาก อ่า อ่า ไม่เห็นฟันเลย ทำงี้มินมินทำงี้ ทำงี้ อืม อ่ะมินมินบ๊ายบายก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่